แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าวดีจากครม.ขยายเวลาลดอัตราเงินสมทบมาตรา สี่สิบ เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ข่าวดีขยายเวลาลดอัตราเงินสมทบมาตรา สี่สิบ เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก เดือนนะคะ อีกหนึ่งของขวัญปีใหม่สำหรับประชาชนมาตรา สี่สิบ รัฐบาลขยายเวลาลดอัตราส่งเงินสมทบเหลือร้อยละหกสิบ หก เดือน ทั้ง สาม ทางเลือกดังนี้นะคะ ทางเลือกที่ หนึ่ง ลดอัตราเงินสมทบเหลือ สี่สิบสอง บาทต่อเดือน จากเดิม เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ สอง ลดอัตราเงินสมทบเหลือ หกสิบ บาทต่อเดือน จากเดิม หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ สาม ลดอัตราเงินสมทบเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือน จากเดิม สามร้อย บาทต่อเดือน โดยสิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกันตนจะได้รับยังคงเดิมนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ ครม.ขยายเวลาลดอัตราเงินสมทบมาตรา สี่สิบ เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งห้าศูนย์หก นะคะ